ท่านผู้ชมคะ เมื่อเร็วๆนี้บริษัทปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชน หรือปตท.สผ.จัดงาน PTTEP Knowledge Management Week 2025 หรือ KM Week 2025 ซึ่งเป็นเวทีสำคัญในการแลกเปลี่ยนความรู้ ด้านเทคโนโลยี นวัตกรรม ความยั่งยืน และการจัดการองค์ความรู้ให้กับพนักงานและหน่วยงานภายนอก เพื่อขับเคลื่อนองค์กรไปสู่อนาคตอย่างมีประสิทธิภาพ โดยมีคุณมนตรีลาวัลย์ชัยกุล ประธานเจ้าหน้าที่บริหารปตท.สผ.กล่าวเปิดงาน PTTEP KM Week ครั้งนี้จัดขึ้นภายใต้แนวคิด Cleaner Energy Security The Next 40 Years and Beyond สอดคล้องกับการดำเนินงานของปตท.สผ.ที่ยังคงเดินหน้าภารกิจในการสร้างความมั่นคงทางพลังงานให้ประเทศอย่างต่อเนื่อง ด้วยพลังงานที่สะอาดมากยิ่งขึ้น ภายในงานพนักงานปตท.สผ.ได้นำเสนอผลงานทางวิชาการ ครอบคลุมด้านธรณีศาสตร์ วิศวกรรมศาสตร์และปฏิบัติการ และการดำเนินธุรกิจ โดยมีคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิจากภายนอก ร่วมตัดสินและมอบรางวัล โดยในปีนี้มีพนักงานส่งผลงานทางวิชาการเข้าประกวดกว่า 250 เรื่อง นอกจากนี้คุณวรากรพรหมโมบล อธิบดีกรมเชื้อเพลิงธรรมชาติ ได้กล่าวปาฐกถาพิเศษ รวมทั้งมีการบรรยายและเสวนาจากผู้บริหารจากองค์กรชั้นนำและผู้ทรงคุณวุฒิจากหลากหลายสาขาอาชีพ มาร่วมแบ่งปันแนวคิดประสบการณ์ และมุมมองใหม่ๆที่เป็นประโยชน์ต่อการทำงาน รวมทั้งมีการจัดแสดงนิทรรศการเทคโนโลยีนวัตกรรม และดิจิทัลแพลตฟอร์ม ที่ปตท.สผ.พัฒนาขึ้น เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการปฏิบัติงานด้านต่างๆ อีกด้วย PTTEP KM Week จึงเป็นอีกหนึ่งเวทีที่ช่วยเสริมสร้างองค์ความรู้และพัฒนาขีดความสามารถ ซึ่งจะเป็นประโยชน์ต่อพนักงาน องค์กร และอุตสาหกรรมพลังงานค่ะ